ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม มาอยู่กับอาจารย์ใหญ่ครับ แฮกโคซิ่งครับที่9ครับไปแล้วขึ้นบ่อชันๆครับ โอ้โห โอ้ โอ้ไปแบบนิ่มๆครับ สบายๆครับดูครับ ยืนอยู่บนเลยครับแมคโครครับอาจารย์ใหญ่ครับวันนี้ อาจารย์ใหญ่หรือพี่ขาวไม่รู้ครับยังไม่เห็นเลยครับ ว่าใครครับ นี่พี่อ้วนครับ สิบล้อซิ่งครับ ดูครับ โหไวไหมครับ โอ้พี่ขาวครับนึกว่าอาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ใหญ่อยู่ข้างล่างโน้นครับดูครับเห็นแต่หลังไวๆครับ ไป โอ้สูงกันนะครับ ขาวจัดให้ครับ อาจารย์ขาวครับอาจารย์ขาวครับ ตักดินครับ ทำร่องทุเรียนครับ อันนี้วิ่งแบบ ในสวนเลยนะครับไม่ได้ออกถนนดำครับแต่ใส่ไม่เยอะครับวิ่งเป็นเที่ยวครับ ดูใส่กี่ตักครับ อีก หนึ่งตัก ล่วงมาแล้ว พาไปดูข้างล่างครับ โอ้ดินแข็งมากเลยครับ สองตักครับ โอ้ย้อนแสงย้อนแสง สามตักครับ ตักที่สี่ครับโอ้โหตักไวมากครับ ตักที่ห้าครับ ตักที่หก อ้าวหกตักแล้วครับหรือแปดตักครับหรือน้ำไปครบโอ้โหไปแล้วครับ อ้วนสิบล้อซิ่งครับโอ้ โอ้ โอ้ ไปแล้วสบายสบายครับ เดี๋ยวอาจารย์แย่ครับไปเลย มาแล้วมาแล้ว จานแย่ครับ โอ้ชันเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูครับ อ๋อแล้วพี่ หนึ่งตากครับ สองตากครับ เดี๋ยวไปหาอาจารย์ใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูที่ลงครับ สวัสดีครับมีเด็กไหมครับ มีเด็กไหมครับโอ้โหหล่อมากครับตัดผมใหม่โอ้โหดูครับ <laughs> ใจสุดหล่อครับสุดยอดครับ พาไปดูที่ลงครับ โอ้ข้างนอกร้อนมากเลยกลัวโทรศัพท์ตัดที
ลองก็กันนอน
ปีใหม่ว่าไงนะ
อยู่กะ
หยุดแล้ว ผมไปกินกันอ่ะ ฮะ
ไปครับ
วันนั้นผมไปเที่ยวอยู่เที่ยวไอ้สวนดอกไม้โอ้ไกลเหมือนกันเนาะไปเนาะ แหมหล่อมากเลยครับตัดผมครับ ไม่เจอกันประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ <laughs> กลับมาจำไม่ได้แล้วครับ อาจารย์แย่ครับโห คนหล่อเลยครับ อันนั้นพี่ขาวเหรอพี่
พี่ขา
โอ้ผมนึกว่าพี่ขับไมคโคร ว้า เอ้าโอ้ยชันเหมือนกันนะครับเนี่ย ขึ้นแบบนิ่มๆนะครับ โอ้โห อย่างแรงเลยครับ
80 ไร่
โอ้ ทำอะไรนะสวนทุเรียนเนาะพี่เนาะ ทุนนี่ไม่ใช่น้อยๆแล้ว80 ไร่ครับผมเป็น เขาเรียกอะไรพี่เป็นครูเหรอพี่
ไม่ใช่นะ
เขาเรียกอะไรทำสวนที่ดินเป็นครูหรือเป็นอะไรครับนี่ทำแบบนี้นะครับถมดินครับ นี่ไม่ได้ออกถนนนำครับวิ่งสบายสบายครับ80 ไร่ใช่ไหมพี่
80 ไร่
โอ้โหที่เยอะมากครับ คนที่ไหนพี่ ที่นี่เหรอ
ใช่คนที่นี่
โอ้ทุนไม่ใช่น้อยครับทำสวนทุเรียนครับ80 ไร่ครับดูครับ ทำมันได้เยอะแล้วครับอันนี้ร่องอะไรร่องน้ำเหรอพี่
ร่องน้ำด้วยอันนี้ร่องจะปลูกทุเรียนนะ
อันนี้เจาะน้ำเหรอที่ใส่ท่อเหรอพี่โอ้แสดงว่าเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว
บอกแล้ว
ตั้งแต่ค่าที่เนี่ยก็ไปธรรมดาเนาะติดถนนใหญ่สี่เลนครับโอ้โหทุนนี่สุดยอดเลยครับ มองเห็นพอดีเมื่อเช้าเนี่ยต่อทะเบียนรถโอ้ทำงานอยู่นี่ ไม่รู้จะได้หยุดหรือเปล่าพี่ปีใหม่ มีของก็ไปส่ง เย็นมาก็กรึบกรึบหน่อย <laughs> วิ่งแบบนิ่มๆนะครับ แย่สุดหล่อครับ <laughs> ตัดผมไม่หล่อมากเลยครับผมจำไม่ได้เลย ไม่เจอประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ใครเป็น FC อาจารย์แย่นี่คอมเมนต์ได้ครับโอ้แมคโครก็ได้10 ล้อก็ได้ครับสุดยอดจริงๆครับ โอ้ดึงดังดึงดังเลยครับ โอ้โชคดีเนาะ เดี๋ยวพาไปดูเสียบิ๊กครับ ดันดินครับ มันขนาดไหนครับ ยกแล้วครับยกแล้ว จานแย่สุดหล่อครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ครับ โอ้หล่อมากครับเซเว่นครับโอ้กวนรถไถครับ อ้าว โอ้โหปื้มโอ้โห ยอดครับเปี้ยงเดียวเลยครับ ตบฝาท้ายดังจริงครับ ไปเลยพี่เดี๋ยวรอบหน้าไปด้วย เอาไปดูเสียบิ๊กครับ เอา โชว์หน่อยครับเสียบิ๊กครับ โอ้ย เสียบิ๊กจัดให้ครับ ยอดครับ โอ้โหดูเขาขับครับเสียบิ๊กครับจัดให้ครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอเคครับไปครับ ดูพี่ขาวครับ ขับแมคโครครับโอ้ข้างล่างไม่ไหวครับร้อนจัดเลยครับกลัวโทรศัพท์ตัดครับขออนุญาตถ่ายข้างในนะครับ จ้วงเอาจ้วงเอาครับ อันนี้ทำให้เสมอหรือขุดสระเลยพี่
โคสะ
ขุดมันเลยอาจารย์ขาว จ้วงเอาจ้วงเอาครับ ดินอ่อนๆครับ อยู่กับเจ้าแคทอีกแล้วครับ320ดีครับ โอ้ตักแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะพี่เนาะ
ไม่เปลี่ยน
จ้วงเงาจ้วงเงาอ่ะ ไป กับอาจารย์แย่เหมือนเดิมครับ ดูครับหน้าตาโอ้โหหล่อมากเลยครับ <laughs> ผมไม่เห็นผมที่แรกผมจำไม่ได้ โอ้โห คิดนานไหมตัดผมยาวพี่ ฮะ ไว้
สังกัดสองสวัสดิ์
วิทย์ไอ้ไว้นี่กี่ปีเนี่ย
นะ
ไว้ผมยาวกี่ปี
ไม่ถึงเป๊ะ
โอ้ยาวเหมือนกันเนอะ อย่างรอเลยอะ โอ้ดูเครื่องนอนครับโอ้ลืมเห็นพบครับอันนี้ของใครเลยพี่
อ๋อขาว
โอ้โหสุดยอดครับ นี่น้ำพิเศษ
น้ำพิเศษ
กินแล้วมีพลัง
น้ำพลัง
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่
ใช่ นั่นน้ำมังกร
ขับเคลื่อนด้วยน้ำวิเศษครับอาจารย์แย่ครับ
น้ำมัน น้ำมัน
ดูครับสไตล์การขับครับโอ้โหไปแล้ว วิ่งแบบนุ่มๆเลยแต่ฝุ่นเยอะหน่อยครับ ลงข้างล่างไม่ไหวครับฝุ่นเยอะจริงๆครับ อันนี้เสียเก้าครับ คันนี้ใหม่แล้วพี่เนาะ น่าจะขับดีเนาะ อันนี้ขับมันเร็วแล้วมั้งเนาะ
ผมเหลือแรง
เออ 3 4 4
38เนาะ
38เลยพี่โอ้โห พลังนี่ไม่ต้องพูดถึงอย่างแรงเลย ไอ้คันที่ซ่อมใหม่ใครขับพี่ชื่ออะไร
อ๋อ
ผมไม่รู้จักคือชื่อแก
หลานรักหลานรัก อันรัก
รักโอ้อ้าวใช่คนใช่คนนั้นไหมพี่ผมจำเขาไม่ได้เลย
ไม่ใช่ผมวันเลนะ
คนละคนกันเหรอ
อ่า
คนนั้นก็ชื่อรักไม่ใช่เหรอพี่
เออชื่อรัก
แต่คนละคนกัน
นะ
โอ้ผมก็ว่าอยู่ คนนั้นไปไหนละขับรถอะไรพี่
ไปขับรถกูพูดก่อนโน่น
ทางโน้น
อืมได้ดีนี่กับรถกูพูด
โอ้วิ่งข้าวโพดเนาะหน้านี้เออใช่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 
อืม
หน้านี้ข้าวโพดกำลังออกเยอะเลยครับอำเภอพบพระครับ
จะไปเหลือเพื่อใครไปนะไปขาด3 เดือนได้เป็นแสนเลย
โอ้โห เห็นเขาขับ แถวอุ้มผางกันเนาะผมไปอุ้มผางมาโอ้โหวิ่งวันละเที่ยวละเที่ยวละเที่ยว
อืม แล้วก็อย่าไปดูว่างานไม่ใช่มีตลอดนะหน้าฝนก็ไม่มีงานนะ
1,200เลยพี่
อืม
1,200นี่แหละเที่ยวหนึ่ง
ที่หนึ่ง
ถามเขาอยู่ ถ้าแถวแม่กงคงกองคีก็1,000แต่งานไม่เกิน5 เดือนหรอพี่ถ้าวิ่งปุ๋ยวิ่งอะไรด้วย
อืม
เนาะ สูงสุดไม่เกิน5 เดือนนะพี่
อืมก็ ยังไม่ถึงทหาร
เวลาเรานั้นเราไม่มีงานไม่รู้จะมาหาเขาไงเนาะก็เนาะพี่เนาะเราพูดถึงว่าคิดยาวๆนี่เอง
ก็แค่ยาวๆ
มันลำบากตัวเองแหละเนาะ
โนก็เงินดีจริงแค่
ดีแต่แป๊บเดียวเลยเฉลี่ยแล้วก็โอ้
ดีแป๊บเดียว เฉลี่ยก็อันนี้มีงานตลอดนะ
เริ่ม ครับ
อาจารย์ย้ายกำลังทำร่อง
ดูครับอาจารย์ใหญ่ครับอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมพาไปดูคลิปนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูอาจารย์ใหญ่นะทำร่องสวนทุเรียนครับ
ทุเรียนอยู่
โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ดูอาจารย์ใหญ่ดำครับ ดูครับสไตล์การขับครับ เก่งจริงนะครับแมคโครก็ได้รถไถก็ได้10 ล้อก็ดีครับดูครับ เป็นอย่างไรแล้วครับ เสียบิ๊กโน่นครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ฟังเสียงครับ เปี้ยง โอ้โห <laughs> ตบตัวดีอยากเจ้าเลยครับ